มาณนั้นล่ะ
13 ก็ผมก็ 13 ปีพอดีอะ 13 ขวบ
แม่นละ
ออกโรงเรียน
อาจารย์ลองเว้าประวัติไทดำรำพันอีกเตื้อหนึ่ง
ประวัติไทดำรำพัน โต
ก่อนที่จะแต่งมาแต่งเตื้อ แต่งมาลอง
แต่ก่อนคนเฮาชนชาติเผ่าตระกูลไต อยู่เมืองแทนแดนวิไล นุ่งผ้าไหมสีดำทั้งหมู่ 16 จูไตเมืองสันลาแห่งแดนแว่นฟู พวกเฮาย้ายกันเป็นหมู่ เฮาทั้งหมู่เรียกว่าคนไต บ้านป้อเมืองลาแขวงสันลาแห่งแดนสวรรค์ วงกำเก่าเฮานั้นงำหากันสื่อสารบ่ได้ อยู่อเมริกา บ่ อ๋อ พอมาถึงปี 1952 นั้นหาชะตาขาด สงครามมาลายเกิดเสิกใหญ่อุบาทว์
เสิก
พวกเฮาจึงพ่ายจากย้อนมารมาญาดเอาแผ่นดิน ปะหารหูกพาหลานลูกหลั่งน้ำตา ถอยมาอยู่เชียงขวางหลวงน้ำทา ไหลลงมาถึงเวียงจันทน์นั้น ลาวถืกอุ่นเอียนผันเปลี่ยนนั่นน่ะ อุ่นเอียนเขาว่าผันเปลี่ยน บ่อุ่นเอียนกับคนลาวใหม่ ข้ามของไปอยู่ฝั่งไทย หลายคนไปทั่วโลกา เดี๋ยวนี้ไตเฮาทางบักกำ กาโลกวงวันถอนแยกมัน วงกำเก่าเฮานั้นงำหากันสื่อสารบ่ได้ อยู่อเมริกา ไอโอวา คือสันลาใหม่ ไอโอวานี่แม่นเมืองไทดำเลยล่ะ
เออ ไอโอวาคือเมืองไทดำ
จงฮักแปงกันไว้ เฮาคนไตบ่ให้แผ่นดิน มีเฒ่าจุง คนไทดำผู้นั้น เชิญ ก.วิเศษไปร้อง
ไปเมืองเจ็ดนะ
โอเค
โอเคแล้ว พอดี ไป 78